สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับสบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนครับผม มื้อนี้มาพบมาเจอกันอีกแล้วครับมื้อนี้มี มีเหรียญมาให้เบิ่งอีกแล้วครับผม บางคน เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าคือมีเหรียญ เหรียญแบบไอ้เกจิหลายเนี่ย ไอ้เหรียญ บางครั้งมันบ่แม่นของผมนะครับ คล้ายๆว่าผมเฮ็ดเกี่ยวกับถักเสือกนะครับ เกี่ยวกับ ถักเสือกไอ้ถักสร้อยมงคลนะครับก็เลยได้ ได้เห็นไอ้ เหรียญ เกจิต่างๆนะครับก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องชมนำครับ บางครั้งก็สิทักให้เบิ่งครับทักสร้อยทัก สร้อย ห้อยวัตถุมงคลหรือว่าทักล้อมกรอบพระครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ ลงไปบ่อยแล้วครับก็เลยเอา เอาประวัติเกจิต่างๆมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเอาตามความรู้นะครับ บางครั้งก็ไปค้นคว้ามาให้เพื่อนๆเบิ่งครับ มื้อนี้ ที่เห็นอยู่นี่คือ หลวงพ่อไปล่ครับ หลวงพ่อไปล่ ที่แรกผมก็บ่ค่อยฮู้เรื่องเพิ่นเท่าใดดอกบาดผมก็เลยไปศึกษาว่าหลวงพ่อไปนี่เพิ่นเป็นผู้ใดครับ เพิ่นเป็นเกจิอยู่วัดใดครับผมก็มื้อนี้ก็สิมาเว้าให้ เพื่อนๆฟังครับ ได้ ได้เอาเหรียญเพิ่นมาถักเรื่อยครับก็เลยก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหลวงพ่อไปนี่คือ คือเกจิวัดใดครับที่ชื่อเสียงทางด้านใดครับ ก็มารับชมนำกันนะครับผม นี่ครับเหรียญหลวงพ่อไปเพิ่นที่ลักษณะจังซี่ครับ เป็นคือจอบเขาเลยเขาเลยเอิ้นเหรียญจอบครับ หลวงพ่อไปครับวัดกำแพง เหรียญหล่อรูปเหมือนของท่านเป็นที่รู้จักกันดีครับ และเป็นที่นิยมครับ ราคานี่หลักแสนเลยครับราคาหลักแสนนี่เป็นรุ่นแรกครับ รู้สึกว่าเป็นรุ่นแรกนี่สิราคาหลักแสนอยู่ครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างสิหายากครับ เฮ็ดออกมาจำนวนบ่หลายครับ คนที่ได้ไปก็เลยหวงแหนได้จักหน่อยครับเพราะเพราะว่าประสบการณ์มากมายครับ เหรียญเพิ่นนี่พุทธคุณมันที่ด้านนั้นอยู่ยงคงกระพันครับ เป็นเหรียญที่ว่าเกี่ยวกับเหนียวเกี่ยวกับเหนียวครับประวัติเพิ่นนะครับ นี่ครับ ประวัติหลวงพ่อไปนี่ก็เกิดที่บางบอนใต้ครับมันเป็นคนบางบอนอำเภอบางขุนเทียนนี่ครับ เกิดเมื่อปีพศสองสี่ศูนย์สามครับ ในวัยเด็กวัยเด็กน้อยเพิ่นนี่ พ่อเพิ่นนี่เอาไปฝากเรียนหนังสือกับหลวงพ่อทัดวัดสิงห์ครับ ต่อมา เพิ่นอันอายุครบบวช ปีตอนนั้นนะ ตอนก่อนเพิ่นสิบวชนะนะเพิ่นก็คบเพื่อนฝูงครับก็มีเรื่องมีเล่าวคือวัยรุ่นทั่วไปแหละ รบล่าข่าวฟันกันครับ ตอนนั้นก็นักเลงแถวนั้นย่านนั้นก็สีหลายแล้วครับก็เป็นธรรมดาของวัยรุ่นเนาะ ไอ้พวกวัยรุ่นสมัยนั้นก็ให้เพิ่นเป็นหัวหน้านะตีลั่นฟันแท่งกันจังซี่นะ สิดื้อแหน่จักหน่อยครับที่แรก บาดนี้ พ่อกับแม่นี่บิดามารดานี่ก็เลยเป็นห่วง ก็เลยให้หลวงพ่อไปบวช เพิ่นเลยบอกว่าให้ลูกไปบวชแหน่จักพรรษาซั่น หลวงพ่อเพิ่นบวชเมื่ออายุยี่สิบสามปีครับ บวชอายุยี่สิบสามครับกับหลวงพ่อทัด ที่วัดสิงห์ครับ หลวงพ่อทัดเป็นอุปัชฌาย์ครับหลวงพ่อพวงวัดกกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ครับ หลวงพ่อดิษวัดกำแพงเป็นอนุสาวนาจารย์ บวชแล้วหลวงพ่อไปเพิ่นกะ จำพรรษามาจำพรรษาอยู่วัดกำแพงครับ หลวงพ่อไปเพิ่นกะตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยเคร่งครัด บวชจนครบพรรษาละบาดนี้ เพิ่นก็สิซึ้งในรสพระธรรมนี่แหละครับ เพิ่นก็เลยบ่สึก ตั้งใจศึกษา ธรรมะ บาดนี้เพิ่นก็ได้ไปเรียนนั่น วิทยาคมกับเกจิอาจารย์อีกหลายรูปครับ เช่นพระอาจารย์คง พระธุดงค์ผู้มีวิชาขมังเวทครับ แล้วก็ไปเรียนน้ำหลวงพ่อพวงวัดกก ซึ่งเพิ่นเก่งทางอัน เมตตามหานิยมอะครับหลวงพ่อเพิ่นก็ไปเรียนนำ บัดก็ไปเรียนน้ำหลวงพ่อเก้ายอด วัดบางป่าสมุทรสาครครับ ไปเรียนวิชาผูกหุ่นพยนต์ และกำบังกายกับอาจารย์ดิษ เด่นด้านคงกระพันชาตรี หลวงพ่อไปเพิ่นก็ไปเรียนนำจนเบิดครับ เรียนนำเกจิอาจารย์ดังๆหลายคนครับ เอ้ยหลายองค์ครับ นี่ข้างหลังนี่ครับข้างหลัง หลังสิเป็นรูปยัน เหรียญนี่อาจสิบ่แม่นไอ เหรียญรุ่นแรกเลยครับอันนี้อาจเขาอาจจะเฮ็ดสร้างใหม่ผมผมบ่แน่ใจนะครับนี่เป็นของของลูกค้าของลูกค้าเพิ่นเตรียมมาถักขอบ ก็เลยมาให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็มาศึกษาเบิ่งว่าหลวงพ่อไปนี่เพิ่นเป็นผู้ใด นี่ครับ ก่อนที่หลวงพ่อไปเพิ่นสิมาเป็นเจ้าอาวาสก็ หลวงพ่อดิษฐ์ก็มรณภาพแล้วชาวบ้านเพิ่นก็เลยให้หลวงพ่อไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดกำแพงครับ แล้วก็แต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ มีคนมาบวชนำหลายครับคนศรัทธาหลายช่วงนั้นครับ เป็นพระนักพัฒนา บาดนี้ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดครับคณะลูกศิษย์ ร่วมกันบำเพ็ญกุศลฉลองอายุไอ้เพิ่นนั่นนะครับ และในงานนี้เพิ่นก็ได้ขออนุญาตหลวงพ่อไปครับขออนุญาตว่าสร้างเหรียญหล่อรูปเหมือน มีรูปทรงคล้ายๆจอบ คนก็เลยเอิ่นว่าเหรียญจอบ นี่ครับเป็นลักษณะจังซี่ครับ ตอนเพิ่นทำพิธีก็เกิดปาฏิหาริย์ครับสายสิญจน์ห้อยมาถือเทียนชัยจี้อยู่ตลอดจนเสร็จพิธีก็บ่ไหม้ ไฟบ่ไหม้ครับผม ในพิธีหลวงพ่อไปเพิ่นกับปลุกเสกเดียวครับ ประสบการณ์มากมายครับส่วนมากสิเป็นทางเหนียวเด้อพี่น้องเหรียญเพิ่น เหรียญเพิ่นสิเป็นทางเหนียวฟันแทงบ่เข้าอย่างว่าเขาล่ำลือกันในสมัยนั้นนะครับ อันนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วแต่ไผสินับถือแล้วแต่ไผสิเชื่อครับ เพราะว่าเป็นเป็นคล้ายๆว่าสายเกจิเหนียวครับ นอกจากเหรียญรุ่นแรกแล้วก็มีเหรียญรออีกหนึ่งรุ่นครับผม เหรียญรออีกหนึ่งรุ่นนี่ก็สิคล้ายๆนี่แหละครับผม คล้ายๆอันนี้แหละแต่ว่าข้างหน้านี่สิเป็น เป็นพระพุทธประทับนั่งอยู่ในซุ้มเลื่อนแก้วครับบ่แม่นรูปหลวงพ่อครับ เป็นเป็นรุ่นที่สองนะครับ เพิ่นสร้างขึ้นเพื่อแจกในงานบุญ งานบุญล่างประชาวัดวัดกำแพงแหละครับ ผู้ใดที่บ่มีเหรียญรุ่นแรกก็ ก็ใส่รุ่นนี้แทนได้ครับประสบการณ์มากมายคือกันนะครับผม แต่ราคาก็สิถูกกว่าครับ ราคาถูกกว่ารุ่นแรก ในอันปัจจุบันนี่สองรุ่นนี่หายากครับพี่น้องแต่การราคานี่บ่แม่นบ่แม่นถูกๆหรอกว่าง่ายๆราคาหลักแสนครับราคาหลักแสน เป็นที่ต้องการของ เซียนพระแล้วครับ แต่ว่าผมเบิ่งรุ่นนี้ของลูกค้าผมบ่แน่ใจว่ามันสิเป็นรุ่น อาจจะเป็นทางวัดเฮ็ดขึ้นมาใหม่ครับ เดี๋ยวผมก็สิซองเบิ่งอยู่ดอก เป็นรุ่นแรกก็หลักแสนแหละแต่ว่าผมดูแล้วก็บ่น่าจะใช่นะ อาจจะเป็นการเฮ็ดขึ้นมาใหม่หรือว่าแม่นก็บ่จักเลย <laughs> อาจสิได้หยิบเหรียญหลักแสนอยู่ก็บ่จักเด้อบาดนี้ หลวงพ่อไปวัดกำแพงครับ วัดกำแพงนี่อยู่แถวไอ้อิหยังล่ะ บางขุนเทียนนี่บ่เลยไปแถวนั้นแหละครับ ในกรุงเทพ มีโอกาสผมก็สิไปอยู่ครับสิไปวัดเพิ่นอยู่ สิพาเพื่อนๆไปเบิ่งวัดเพิ่นอยู่ ว่าวัดเพิ่นเป็นหยังผมก็บ่เคยเห็นวัดเพิ่นอยู่เดะ ผมก็พักอยู่แถวไอ้พระรามสามแหละครับผมผมพักอยู่แถวพระรามสามแถวตลาดลุงเจริญ มีโอกาสก็สิไปอยู่ครับให้โรคให้โรคโควิดซาก่อนครับ โรคโควิดซาเมื่อไหร่จะไปอยู่ครับ ไปวัดกำแพงของหลวงพ่อนี่แหละครับ อยากไปเห็นวัดเพิ่นครับ วัดกำแพง นี่ครับลักษณะเหรียญเพิ่น ผู้ใดมีกะ คนๆเบิ่งเด้อ อาจสิไปอยู่ในหิ้งเด้หลักแสนเด้ครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าแต่ว่าไอ้ที่ผมหยิบอยู่นี่บ่แน่ใจครับต้องถามต้องถามเจ้าของเหรียญครับ พอดีผมมาเห็นเขียนไว้เป็นหลวงพ่อไปล่ผมก็เลยมาค้นหาเบิ่งว่าเพิ่นเป็น เกจิทางใดจังซี่นะครับ ต้องมีคนฮู้อีหลีพุ่นครับจังสิเบิ่งจังสิฮู้ครับ นี่ครับ ลักษณะคือพุ่น สิเป็น เป็นเหรียญแบบหล่อคือคือจอบคือว่านั่นล่ะแล้วก็เฮ็ดเป็นห่วงในโตเลยครับนี่ อันนี้ถ้าถ้าเหรียญนี่เป็นรุ่นแรกอะราคานี่หลักแสนครับหลักแสนขึ้นนะครับ เบิ่งประวัติแล้วก็มีแค่สองรุ่นนะครับ นอกจากว่าลูกศิษย์ลูกหาสิมาเฮ็ดภายหลังนะครับ เฮ็ดเป็นที่ระลึกถึงเพิ่นภายหลังนี่ก็อาจสิมีครับ ครับมื้อนี้ก็ มาอ่านให้เพื่อนๆเบิ่งแค่นี้แหละครับผมลองไปค้นเบิ่งเทิงหิ้งพระเด้อมีมีเหรียญลักษณะนี้บ่ <laughs> ครับหลวงพ่อไปนะครับเบิ่งดีๆหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับผม หลวงพ่อไปวัดกำแพงครับ เป็นรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองนี่ก็เป็นหลักแสนนะครับผม ก็ไปเบิ่งกันเพื่อเฮาเพื่อมีข้างอยู่ในหิ้งเฮาเฮาบ่ฮู้โตครับ มื้อนี้แค่นี้แหละครับผมอย่าลืมเด้อกดติดตามกดซับสไครบ์ให้แน่ แล้วก็ให้กำลังใจกันครับสิได้ค้นคว้ามาเว้าให้เพื่อนๆฟังภาษาบ้านๆเฮานี่แหละครับบางครั้งก็สิทักเสือกให้เบิ่ง บางครั้งก็สิพาไปเที่ยวตลาดครับผม อยู่ดีไม่แห้งครับผม